เย้ อ๋อภาพปกก่อนเหรอเออลืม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 
ทำยังไงนะ M countdown Welcome back คนเมารีแอค
Yes เย้ ในที่สุด stage performance ของ BUS ก็มาแล้วค่ะ กับเพลงล่าสุดอย่างเพลง LIAR นะคะ วันนี้เรา
ไลอ่
Liar
ก็
ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราก็มีในส่วนของตัว stage performance แล้วจากรายการ M Countdown
Countdown Thailand
เย่ก็เดี๋ยวไปดู stage พร้อมกันเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นม
เอามันไม่ไหวละ
ใช่
าก ไปเลยค่ะ
Let's go
M Countdown Music T-pop Music
แกอ่านมัวอ่านมัว
Country Show
โอ้
ไม่ไม่ไม่
เอ้า
อันนี้ไปแค่แค่ไหนแค่นั้นนี่
เอา
ไม่เป็นไร
ไม่
ไม่ใช่
anyway
intro
อืม
ใช่บวกลายเห็นไหม
เออเออทำไมไม่เอาแค่
อืม
อุ๊ย
น้องชายด้วยอ่ะ
เมื่อกี้ภูวิงกูกูตัดเอง
โอ้จบ
เมื่อกี้ภูวิง
คุณได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้
กูจะตาย
ก็ยอม
อุ้ยมาคิดบอกแบ็กมากของแท้
บอกตัวเองทุกวัน
โอ้ยเสื้อพี่ฮาร์ดแรงมากเสื้อพี่ฮาร์ดแรงมาก
ฉันทำเอาแต่ใจ
จินวุกดีมาก
อุ้ยกางเกงวิบมาก
อุ้ยกางเกงวิบวับเวอร์
มาคิดคือเอลลอยตลอดไปเลยอะ
จริง
ร้องสดปะร้องสดนี่
น่าจะปรับอะแบบน่าจะมีปรับ
อืมครึ่งเพลงแล้วพี่ฮาร์ดกูร้อง
จริง ว้าย
ว้ายมาคิดเวฟนะคะ
ให้มาเจอ
เพราะช่วงนี้ไม่เคยมี
ครึ่งเพลงจริง
ครึ่งเพลงจริงแล้วฮุกเลย
เออ
มีจะไป challenge ไปเลยอุ้ยเด็กน้อย
อืม
น่ารักมากมาคริสน่ารักที่สุด
มีความจริตมาคริสอยู่นะคะ
ดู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 ท่า
full full turn เมื่อกี้
ดูท่านี้เขาดูท่านี้มาคือ
ชอบลุคนี้จินวุกจัง
จังฮีหล่อมาก
จริงๆ เสื้อเจนุเท่มาก กลับมาอีกแล้วเพิ่งร้อง hook ไป
เจอกับบล็อกแบ็กอีกรอบนึงค่ะ มึงจังฮีหล่อมาก
อื ม จริง ทรงผมนี้คือติ๊กถูกอ่ะ Do you miss me like I miss you
ชอบจินวุกลุคนี้ บอกเลย
คือลายเต้นพี่ฮาร์ทเท่มากอ่ะ
ใช่จริง
กูอยากให้เขาไป Big Mountain ปีนี้อ่ะ แล้วกูจะไปดูเลยอ่ะ
หนูเก็บตังค์รอคอนแล้วค่ะ ตอนนี้มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ตังค์หนูพร้อมแล้วค่ะ
อุ้ยทุกวัน
ร้องสด
ปีนี้ต้องมีรายชื่อบัตรใน Big Mountain เท่านั้น
คือคุณจะอยู่เวทีนั้นอะตลอดเลย
เวทีวัวไปแน่นอน
มาคิดน่ารักมากดูท่าทางนาง
ก็ยอม
ไว้มาแล้วมาแล้ว
อู้ นี่แหละแรปเปอร์ที่ถูกต้อง
อืม Survivor ของแท้เลยพี่จังอะชุดพี่ฮาร์ดแรงมากอะ
กางเกงก็วิบวับ
เลื่อมล่างวิบบนอะ
จินวุกหล่อมาก
ใช่จินวุก step นี้ดีมาก ชุดเลิศ
มาคิดน่ารักเนาะ No matter
แสดงว่า stage อีก stage หนึ่งเขาต้องร้องเพลงแค่น้องชายกับ LIAR แน่เลย
จริงจริง
จริงเหรอเขาจะแบ่งทำไมอ่ะ
นี่มันรวมกันนะเนี่ย
แบบเวลามีแค่นี้ไง
ไม่
แล้วทำไมไม่โชว์ Liar อย่างเดียว
อุ้ยหล่อมาก
กระที่ถูกต้อง
จริงคือ Japanese มาก
จริง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้ายแล้วต่อเลยกูจะบ้า
intro intro
ว้าย
กัดปาก
เฮ้ย
แกอย่าดี
เออ
คุณจังหล่อมาก
เผ็ดส้มตำที่ถูกต้อง
แกอย่าดี
ไม่เอา
แล้วแกจะใส่ชุดเดิมเลยเหรอ
อืมอืมอืม
แกไม่เปลี่ยนเลยอะ
อุ้ยจินวุขยิบวิงคือ
ใช่จินวุกดีสีแรงมาก ปากส้มมาก ว้า
อุ้ยคอปเปอร์
ย พี่เปอร์ดีมาก
ไทยแลนด์
ครบคนเลย
ก็ไลน์
โอ้
ว้าว
นี่แหละถูกต้อง
ไม่เน็ก
เด็ก
เน็กค
อุ้ยแก
อ๋อมาแล้วมาแล้วตั้งใจดู
อุ้ย
อุ้ยอลันมึง
อุ๊ยเน็กคือแบบ
เออดีทุกคน
เอาพี่พี่บ่าวไม่ได้ร้องอ่ะ
อุ้ยอลัน โอ้พี่มาร์คหล่อมากครับภูทัชชัย
ใครไม่ได้มาบ้างอะ
ครบนี่เขาแบ่ง
เหรอ
part เห็นไหมแบบ
อ๋อเออเออ
เนี่ยเขาแบ่งกันมา
คือเน็กหล่อมาก
อุ้ย
คือเน็กหล่อมาก
ใช่ ชุดส่งหุ่นส่ง body มันให้อ่ะ
อุ้ยเอเอมาแล้วขนเฟอร์ เออ
ปากส้มมาก ขอร้องนะลิปสติกอะ stage หน้าเปลี่ยนลิปเหอะ
มึงคอปเปอร์ คือพี่เปอร์จริงๆอุ้ยเวฟเลยพี่เปอร์
ใช่ คอปเปอร์ดีมาก
มาแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
body มันให้อ่ะแม่
อุ๊ ย
กูจะบ้า กางเกงแรงมาก
พี่มาสุชุดแรงมาก พี่ขุนแรงกว่า มึงแบบเห็นพี่อะไรเขายักคิ้วอยู่ตา
โอ๊ยกูรอละ
มา listen
Listen
ชันเช
เอ้ยกล้องไม่จับเลยอ่ะแก
เออ ไม่โฟกัสเลยอ่ะ เป็นภาพรวม
จินวุคดีมากนะ stage นี้
จังฮีหล่อมาก เนี่ย
อืม
พี่อรันกูอ่ะ
นี่ค่ะอ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ยไทยแลนด์จริง
ไทยเสียงดีนะ
กูไม่โฟกัสใครทั้งนั้นกูจะโฟกัสพี่อลันคนเดียว
เน็กมาแล้ว
เน็กคือปัดข้างๆดีมาก
คือดีมาก
อุ้ยเน็กหล่อมาก
คือทำผมตรงนี้ตลอดไป
ทีมมาแล้วค่ะ
แล้วทรงผมดีด้วย มาละมาละมาละ
โอ้ my god
ถ้ามีกูจะโฟกัสไทยเท่านั้น
จริง
อุ้ยพี่มาสุติดกล้องมาก
เยอะเยอะ ชุดทีมคือถูกต้องอ่ะ
พี่ฮันมา
ชุดฮาร์ดแรงสุดแล้วกูบอกเลย
จริงกูก็ว่างั้นแหละ มาละ
ถอดนางฟ้าถอดนางฟ้า
มึง โอ้โห ชุดพี่มาสุก็ เสื้อเกราะตัวเดียวจบ
แต่พีมสุเข้ากับคอนเซ็ปต์นี้นะ
อืม
body เขาให้
คือชอบท่อนนี้มากที่มันตึงตึงตึงอ่ะ
เออ แล้ว choreograph คือแบบเอาอยู่อะ
ยังไง
เออ
ขออภัยในความเป็นตัวเองนะคะว่าว่าวันนี้กึ่มกึ่มๆกันมากเลยค่ะ
เน็กคู
คือถูกต้องอ่ะ คือเน็กคือ
ใช่
จริง
ถูกมาก
เน็กลองทรงคือที่สุดแล้วนะ
คือนอกจากวอนให้วอนให้พี่อลันเวทลุกแล้ว
อลัน
วอนให้เน็กตัดผมทรงนี้ตลอดไป
อะไรเป็นลุกกูจะบ้า
มาแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
มาละตัวแม่
เอาควงเอวมาเลยค่ะว้ายมาคริส
เออ
อืมมึงนี่คือแบบไอดอลมากอะเพลงเนี้ย
จริง
เลือกชุดเอ่ยเพราะมันมึงคอปเปอร์คอปเปอร์เท่มาก
ใช่
คือสลัดลุคยายน้องไปได้เลยคอปเปอร์อะ
กูเกลียดตรงหน้าอกขุนพลมากเกลียดตรงตรง
เป็นสตรีอะละอะอะอะ
โอ้ยขุนพลลายเต้นขุนพลอื้อหือกูจะกรีดกูยังกรีดไม่ออกเลยอะการควงเอลพีเมื่อกี้
จริง
จบ
โอ
อ่ะ
ว้าย
้
ขอพี่อลันโฟกัส
มี ending fairy นะคะ
ก่อนเลยค่ะ
ending fairy ขออลันอลัน
ว้าย มาคริส
นี่ค่ะจิบจิบจิบ
Where is the one
อู
โอ
โอ้
เน็ก้ อู้
โห
ยคอปเปอร์อู้อลันมายังคะ
อย่าบอกนะอลันเป็นคนสุดท้ายอะ
อุ้ยพีม
ก็ยังคงให้นิก
จริงให้เน็กที่สุดเหมือน
คือ number one เพลงนี้
กันเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
แต่กูให้เปอร์ว่ะ กูรู้สึกว่าแบบ
กูก็ชอบนะฮิปเปอร์
พี่เปอร์เลย
จริง
พี่เปอร์อ่ะ มันมันไม่มีอีกแล้วยายเหมียวมันคือคอปเปอร์ พี่คอปเปอร์
แต่กูรู้สึกว่าเน็กคือ
คิวอะ
ใช่
คือคิวเลยอะ
อืม
คือแบบ body มันให้อ่ะต้องใช้คำนี้เลยอ่ะเออ
จริง เราทรงผมคือติ๊กถูกหมด
ขาก็ยาว
ใช่แบบแล้วแบบรอยบากที่อื้อหือ
กูจะว่า คือถูกต้องอะ
ใช่
คือขอบคุณอะ
จริง
ขอบคุณที่
ขอบคุณอะไรก็ตามแต่
เออ ที่ทำให้ในออกมาเป็นลุคเนี้ย
มันคือไอดอลนะทุกคน
จริง
อืม
คือฉีกภาพลักษณ์น้องชายไปได้เลยอะ
performance อันนี้ อืมอืม
คือเพลงโชว์ความสามารถเยอะ
คือไม่เป็นละพี่
จริง
อืม
สาวอะคือจะเป็นเมฟอะ
มีแรปมีร้องมีเต้นนะแม่เข้าใจว่ามันค่อนข้างครบอะ
จริงจริงจริงแต่แอบ
อืม
อืม
เสียดายคือมันเป็น part ของพี่อลันเนาะพี่อลันไม่ได้โฟกัสหน้าเลยไม่แบบรวมถึงทุกคนที่เป็น
จริ ง
part rap เลยอะทั้งจั๋งธีร์ทั้งจินวุคทั้งพี่อลันเขาเป็นภาพภาพกว้างเนาะมุมกว้างไม่ได้ close up หน้าก็เลยแบบแอบเสียดายอะทุก
อืมใช่
ไม่ก็ต้องหลบพอดู
คน
stage หน้าด้วยไงบางทีเออเขาต้องแบบว่าแบบเออ stage นี้แบบว่าเน้นเจาะคนนี้หน่อยนะครับอะไรเงี้ย
แต่แบบกรีดจนเจ็บคอไม่รู้จะกรีดใครก่อนเลยทุกคนแบบมันแบบ
แต่ anyways ยังไงคือชุดพี่รันมีสีแดงค่ะ
จริง
แล้วลองชอบสีแดงค่ะ
อืม
อืม
กูจะว่า
แค่นี้เลย
กูจะว่า
MVP เพลงนี้คือหมายถึง MVP stage นี้คือเราให้พี่เปอร์ค่ะ
เราให้เน็กจริงๆเราให้เน็ก
อ่ะอุดม อุดม
ให้เน็กเหมือนกันกูรู้สึกว่าอย่างที่คำบอก
อืม
body มันให้ทรงมัน
อืมอืม
จริง
ให้
อืมอืม
คือขอโทษนะ คือแบบเน็กมีความไร้ความลินมาก
อืมอืม
จริงๆไร้ความลินจริง ๆ คือหล่อมาก
เป๊ะต้องใช้คำนี้ได้เลยอ่ะ
อยาก อยากดูแบบ stage ต่อๆไปอะทุกคน
คือถูกต้องอะ
อืมมันทำถึงแบบ
จริง
ว่าใน MV ทำถึงแล้วพอมาเจอ stage เราเราให้ stage มากกว่าสำหรับเราอะเราแบบ
อืม
เราชอบมากมันมีความ
อืม
real อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แอบแอบสงสัยว่าแค่ไหนแค่นั้นปล่อยมาก่อนน้องชายเนาะแต่ว่า
อืม
stage เขาเอาแบบ
เราดูไม่ครบหรือเปล่าแม่
แค่ไหนเขาเอาแค่ไหนแค่นั้นมามามา performance ด้วยเหรอ
นี่นี่ว่าอีก
จริงเหรอ
stage หนึ่งของ T-pop stage
อ๋อของ T-pop stage เอออาจจะ blend ให้มันเข้ากับ
อาจจะเอาเพลงแค่น้องชายไปร้อง
แล้วก็อีก
อืม
ก็ได้
เออแล้วก็ comeback
อืม
ต้องรอดู
อืม
อืมก็
อ่ะโอ เค
ก็เป็นไปได้ค่ะทุกคนว่าใน stage หน้าๆอย่างพวกแบบ T-Pop stage อะไรเงี้ยอาจจะแบบเออ มีโชว์อื่นๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้
นี่แม่ไม่ได้โฟกัสเลยเพราะแม่กำลังควานหาแบบ
เออ
performance ควานหาอะไรก็ไม่รู้
ถู ก
เออ
แม่
feel นี้ค่ะทุกคนก็ฝากทุกคน่ไปติดตามในส่วนของตัว
ใช
Stage Performance ของน้องๆวง BUS ด้วยนะคะ กับรายการ
ใช่ค่ะ
M Countdown นะทุกคน
ชอบมาก
ใช่แล้วค่ะ
ระวังโดนเน็กตกนะคะ
อืม
โหคือที่จริง ๆ
ระวังโดนเตอร์ตกนะคะ
นะคะ ก็ สุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ
กลิงกลิงด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากช่องของพวกเราเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย
โช
Love you บาส
คร้ายที่เธอร้ายกว่า
ฮ่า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 คอปเปอร์ดีนะ
คือเขาเป็น
กูให้คอปเปอร์เลยอันเนี้ย
คอปเปอร์ก็ดีจริง แต่กูกูว้าวเน็กมากกว่า จริงๆใน
ใช่
MV ก็ว้าวแล้วแต่แบบ
กูว่าลุคเขาด
จีริง
body มันให้
จร
อ่ะเราจะดูอะไรอีกนะ
ิง